แต่เราอยากชนะด่านหนึ่งร้อยเพราะเราอยาก
โอ๊ตแมน
ไม่ มันเล่น The Mine ได้แล้ว มันปลดล็อกแล้ว
ทำไม
เออใน content update
โอ้ยังไม่โหลดเลย
ใน content update มันสามารถเล่น The Mine แล้ว ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เพราะส่วนใหญ่คนแพ้มั้ง
เล่นไม่ได้ครับพี่
อ๋อ
มันเล่นไม่ได้
อ๋อแล้วทำเออ
อันนี้ใครนะ
เออ
มันต้องชนะ มันต้องชนะด่านหนึ่งร้อยก่อน เราลองแล้ว
รออัปเดต
แรกอ่ะเราบ้านั่งนะเราบอก
ทำไมเราสี ทำไมเราสีเหลืองวะ
ในเนิร์ดอะ ไม่กลายเป็นเนิร์ดอะ
ไหน I love อะไรขอดูหน่อยขอดูหน่อย I love อะไร
I love door นี่แหละอ๋อในยังไม่โหลดไงในยังไม่โหลด
I love door อ๋อ
เนี่ยคนไม่โหลดก็ love doors ในกลายเป็น nerdy door เลยอะ โอเค
ไปต่อแล้วไปต่อโอ้โหกราฟิกนะคงก็แบบ ไปเรื่อยๆ
ข้างหลังมินดี้อะ ข้างหลังมินดี้
อื
ปี
ม
ด run
อื ม
run สปีดรัน
แล้วคงไม่ลดกราฟิกหรอก จะได้แรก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 
ดิดแบบ มินดี้ ไอ้ทำไมทำแบบนี้วะ
บิชใครๆก็ทำแบบนั้น
มีใครตายปะ
แล้วคงแค่ทำไม่เป็นเองอะ
มีใครตายปะ มีคุณตายอ่ะ
ไม่ไม่ไม่มินดี้อะเกือบตาย นี่ถึงห้องสิบเจ็ดแล้ว เร็วกว่าเคยเคยสิบแปด โยโยโย
ไม่ได้ไฟฉายเลย
เราไฟฉายกากแต่ก็ดีอะ หมายถึงแบบแบตเตอรี่มันน้อยไงเอ้ยแต่มัน refill ได้มันดี
นี่
เอฟ
น้ำปลาพริก ทุกอย่าง อืมอืมอืม
หืมฟังกระพริบเหรอ
กระพริบเหรอ
You see อยู่ห้องข้างหลังมันมีเอ่อ ไอ้ตู้ไง
พัซเซิลที่เสียเวลา
อืมตกใจ อันแบบผู้หญิงผมหยิกฟูฟู น่าจะเป็น challenge นะที่แบบ
อันนี้ซีกอันนี้ซีก
อ่า ใช้ painting ไปถึงตอนชนะ
มาหาคนแจ มาหาคนแจ
ว่าด้านนี้เปลืองเวลาไปมาก ยกเว้นถ้าโชคดี
อุ้ยเผิดแอบใต้เตียงโอ้ย
จริงมันรำคาญตรงนั้นนั่นแหละ
โอ้ยอีกแล้ว
ประเด็นคือ เก็บเหรียญเยอะ แล้วได้เหรียญเยอะ greed ก็มา หรือมันเป็น modifier
อันมันหมายถูกพี่อันมันหมาย
bro แล้วเมื่อมันมา โยนเหรียญออกจากกระเป๋าไม่ได้โห ต้องโดน damage เต็มๆน่ามันน่าอะไรอ่ะ กระโดดอะ
กระโดดของกระโหลกของเล่นเก็บเอาไว้ collection
เจอแล้ว
อืม
ไปกับพริบป่ะ
เฮ้ยบอกด้วยนะไปฝั่งไหนอะ
อืม
โอเค
อันนี้ซ้าย
รู้เลย นี่ซ้าย อันนี้ขวา
เฮ้ยบอกด้วยนะเริ่มอะ
เริ่ม
ไม่ใช่ว่าเราตาย
เริ่มแล้วภูมิ
เริ่ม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 
ขวา
ขวา เออ
ซ้าย
ซ้าย
ซ้าย เดิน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 
ตรงกลาง
ซ้าย
ขวา
ซ้าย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 
ก็ไม่ได้เล่นนานไง
โอ้ยโดนอ่ะลืมเลยอ่ะทางขวาเราไปทางซ้ายอ่ะ
<laughs> ตัวเองไม่รู้ว่าอะไรสัก
รอดละ ไม่ได้ตายอ่ะ
ช่วยมันดีดีไหม อย่าเลย
อย่าเลย
มันเปลืองไง ไปเริ่มใหม่ก็ได้แบบเนี้ย
หืมตายอ่ะ
ดูดิเธอกลายเป็นหัวใจบำๆดูดิมันดีตรงเนี้ย
กู
มันเป็นหัวใจบินอยู่อะ
มันคุมมาเร็ว
บูมคือแบบยังโหลดไม่เสร็จเลยอ่ะ
แล้วนึงแล้วนึงไปกระพริบ
หน้าใหม่ตายมั้ง นี่หัวใจเธอโผล่มาด้วยมันนี่แต่เราไม่ช่วยเธอหรอก Nah I aren't helping หกห้าสี่สามสองหนึ่งศูนย์บ๊ายบายมันดี
<laughs>
เกมใจดีเธอสามารถเติมได้หนึ่งนาที
มาฟิกเกอร์ละ มาฟิกเกอร์
เอาที่มันมา
ช่วยกันหาไงกู เดี๋ยวเพิ่งไปเพิ่งไป
หนึ่งอัน สองอัน เงินเงินเงิน
เดี๋ยวเปิด
<laughs> โอเค ไม่ อ๋อหนูก็หลบแล้วอะ เดี๋ยวทำนายแล้วผม ผมเนี่ยมันปลดล็อกเดอะไมล์แล้วในเล่นได้แล้ว
อ้าวเหรอ
content update ไง แล้วกด play แล้วมันเข้าลิฟต์อะ content update อะ แล้วชนะผม
อย่าตายใช่ไหม
เราอยากให้ฟิกเกอร์ได้ยินเสียงทุกอย่างแม้แต่โทรหรืออะไรอะ
มันก็ยากเกิน
อืม
นี่คุณอยู่ไหนนะ
เรารออยู่ที่ล็อบบี้เราดูจากหน้าจอมันยี่ อยากกินข้าว
นายตายเหรอ
อืม ตาย มันมันแขนยาว
โดนอะไร
แล้วเราแอบตรงมุม แล้วเรากระโดด เพราะเรานึกว่ามันจะเดินผ่าน
ฆ่าไปกันเดียว
อ๋อเออ เราช่วยไปแค่สองหนังสือเอง <laughs> ตัวยาวจัง เออเอาเลย สวย
ใช่ไหม
อืม เอาไฟดับหมดเลย อืมอืมอืม ทำไมมันมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยเดี๋ยวไม่
เข้าไปเลย
เดินเข้าไปเลย human สองคืออะไรอ่ะ this way human สอง Christmas เปล่า
เออว่ะ
อันนี้ทางไปเวนหรือเปล่าลองไปดิ this way human สอง
อยู่เป็นสอง
อ๋อเอลกาบริโน เอลว่าแล้วแต่ว่าเราคิดว่าตอนแรกเราก็นึกว่าไม่ใช่ กวนใจกระดูกดิเข้า the rooms ดอลเลยรอมันเปลืองทางมันทำลายเป้าหมาย อ่ะโอ้ ไปเลยไปเลย อ๋อมีเปล่า ไม่มีหรอกมั้ง โอเคไม่มี
เดี๋ยวนะ
อืม ฮะ คืออะไรอ่ะ
ไม่รู้
ฮิวมั้ง เออฮิวแหละ
โอ้โหแล้วแม่งโคตรใหญ่เลย
จริงจริงใหญ่มาก
อ๋อเรา guiding light มาตอนเราเจอ
โคตรไร้ประโยชน์อะ ตอนเนี้ย
โอ้ย อืม
หลงทาง อืม เออ เออ เออสี่ทุ่มครึ่งเอ้ยไม่ไม่ใช่พูดผิดห้าทุ่ม
ดูหน่อย
กว่ากว่า
อืม
สักก็
แค่ตีหนึ่งแล้วเหรอ
เที่ยงคืน
ใช่ก็เหมือนกันนั่นแหละ ก็แบบใกล้ๆกันน่ะ เขาเรียกแบบ ใกล้เที่ยงคืนแล้ว อ๋อ
โอ้โหอีกแล้ว ฮะ รับมา
No
What the fuck
นอนนะไม่ตาย
ไม่ตายมันไม่ได้มาทางนี้ โอ้ยขี้เกียจหาอีก
นี่ใกล้ไปถึงแล้ว
ไม่ค่อยชอบที่มืดมันแบบ
สามสิบ floor อาจจะจบแล้วก็
ฮิวไง
น่าจะจบแล้วก็โดน Figure ค่ะ
ใช่ปะ
เอาเลย
ดิดูในตัวเราตอนนี้นะ
เบียร์ คือเบียร์ฟองแปลกๆเหมือนกันนะเนี่ย
เบียร์
อันนี้ที่หนึ่ง
เก่าๆสปน้ำสปอนช
อันนี้อันที่สอง อันนี้อันที่สาม อันนี้อันที่สี่
ใหญ่
อันนี้อันที่ห้า เต็มตัวเลย
มีเยอะ โอ้โห
อันที่ห้ามันคือนาฬิกา
อืม
นาฬิกาโชว์เวลา
ไม่ มันเอาไว้ใช้ในด่าน Figure แต่เราเก่งเกินเราไม่ได้ใช้
<laughs>
เจอละ มาละ
เตรียมนะ
Figure สุดหล่อ
เตรียมนะภูมิ Figure มันจะมาหานายทำไมไม่รู้
เฮ้ย
โรโบโบเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่ใช่ Figure นี่ว่า
ตรง
เดี๋ยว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 
เลี้ยวเลี้ยว
ขวาขวาขวา
โอ้ Mindy มาคือซ้าย Mindy พยายามจะฆ่าภูมิ
แล้วเราจะรู้เหรอ
ตรง โอ้ น้องเสียสละไวตามินเลย
โอ้ไม่นะที่ม่วงสองอันเรา อะไรวะ welcome
โรเนด้าอะไรอ่ะ
มินดี้ มินดี้พยายามจะฆ่าเรา
จริง Mindy พยายามจะเสียเวลาทั้งหมด
มันเร็วเกิน
ขวาขวาขวามันเป็นซ้าย
โอ้ย Mindy ไม่รู้เลยว่าอะไรไหนคือสายขวา
ฉันรู้
มาเรียนมาใหม่แล้ว
ฉันรู้แล้วคงแล้วคงหันไปทางด้านซ้ายแล้วบอกว่าเป็นขวา
อ๋อเราไม่ได้หัน
เราเกลียดเฮา
ไม่หมายถึงเธอชอบทำ อะไร
เรา
เธอไม่
ภูมิน่ะ
โคตรเกลียดตัวนี้เลย
อยาก
ไปในเอ้ยด่านใหม่เหรอ มันมีตัวใหม่เหรอ
แล้วคงไม่รู้อ่ะ
ไม่ใช่ตัว มันมันคือมันคือตัวเก่าแต่ด่านใหม่
ซ้ายคือด้านนี้
มิน
เขาปรับ
ขวาคือ
ดี้เงียบๆเราฟัง
ให้ด่าน
ด้านนี้
ภูมิอยู่
เราโคตรเกลียดตัวนี้เลย มันเปลืองเวลาชีวิตเรามาก
ฆ่าตัวเองตาย
Yes ผมเนี่ยใกล้ achieve it แล้ว เออ โอ้โอ้ โอ้มันพยายามจะ ambush นายจริงด้วย เสียงมันก็จะดังขึ้นจากข้างหลัง โอ้โห เกือบไม่รอดละ นายต้องอยู่ใน basement มันถึงจะไม่เห็น โอเคแปดสิบห้า ลองไว้ก่อน
มาปะ
พอภูมิไปแปดสิบห้าไม่กินได้แปดสิบสี่เลย
ไม่มาแล้วมั้งหรือว่ามา
Paranoid
อุ้ยมืดอ่ะ
ตัวอะไรเสียง ตัวอะไรทำลาย อ่าตัวอะไรใช้เสียงทำลายแก้วนี่ เสียงแก้ว
เสียงแก้ว
ไม่รู้อะพี่ แปดหก
แปดแปด
แปดแปด
ใกล้ถึงเก้าสิบแล้วใกล้ถึงหนึ่งร้อยแล้วบูม บูมบูม บูม บูม
โอ้ my god เราขอพักก่อนได้ไหม
อืม
ไม่อยากหายใจบ้าง
โอเค ด่านเมื่อกี้ยังอยู่อ่ะ แต่พักนี่ อ๋อเออ รีบตายตั้งแต่ต้นเกมผมไม่รู้
น้องคงเต้นแอลใส่อะ
ไม่เป็นไรเรา
แล้วคงคืนชาติแล้วคงแบบ
ไม่เป็นไรมินดี้เราตายทั้งคู่แล้ว ไม่เกี่ยวว่าใครตายก่อนเพราะเราตายกันแล้วมินดี้
แล้วทำไมอ่ะอยู่ดีๆเนี่ยก็แบบ
เดี๋ยว
อะไรไม่อยากบอก
L บอกว่า L แปลว่า left over bro
อะไรเออ มีอาหารอะไรให้เรากินอ่ะ
ไม่เธอคือ left over
เราคืออาหารเหรอ
ไม่ เพราะแม่แม่ด็อกเธอ
อะไรนะ
ไปเลยใกล้ถึงแล้วอะ
พ่อแม่ใคร
อืม Yes.
หนึ่งร้อยแล้ว
เก้าเก้าแล้ว
แคปไปก่อน